เหลือสองตัวไอ้บุญอีกมันไม่ลงมา
เราลงมาชั้นบีแล้วนะทุกคนเราเจอกับรถ
พี่กับน้องมันนั่น
รถอะไรไม่รู้อะ
ที่เอาไปเลี้ยงที่ปั๊มนู่น
เราจะ ทำเป็น
แล้วก็มีที่ปั๊มตัวหนึ่งมันไม่ได้จับหรอก
เป็นเป็นเป็นอะไรนะ
ตั้งชื่อให้มันไอ้ดับเบิลยู ไม่ได้จับ
โอ้ ยอันนี้น่ารักจัง เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีแต่ของน่ารักเต็มไปหมดเลย
ดูของตัวเองดูสิ
นี่ไงน่ารักมาก
อ่า
ปกติเราไม่เคยใช้รถเลยนะทุกคน มันใช้ยากอะมันต้องบังคับยากมาก อุ้ยน่ารักอะ มีอะไรอีกไหม ทะยานขี่ไปซ่อนรถ อุ้ยอันใหญ่มโหฬารเลย ทุกคนเสร็จแล้ว ไปต่อกันเลย
อ๋อ
คนนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาตัวของเรา
เวลามันหนีเรามาทำเสียง
ตัวของฉันอยู่ไหน
ไม่ที่เราคนอื่นมาทำก็
อ๋อนี่ไง
เราที่เขาขยันขยัน
อยู่กับน้องแมวเอ้ยแล้วกดผิดโอ้ยหนอกดผิดไอ้ ไป
น้องติดมือ
จะพาน้องแมวไปก่อน
มีก็มีบอกคนมา
เรามีน้องแมวอีกเยอะแยะเลยนะทุกคนแต่อยู่ที่ อยู่ที่สถานรับเลี้ยงแมวอะ
ดีๆสิอย่าถืออย่างนั้นดิมันตกใจ
อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ ไป
นอนใครนอนมันเลยมาใกล้อยู่ที่นอนจะเปียกแล้วนมพวกมึงปวดนมรั่ว
เดี๋ยวตัวเราอะ ตัวของเราใช่ไหม ที่มันจะมีคนหนึ่งอะ
ที่มันซื้อมาที่อะไร
ถือของมาให้จะมีคนหนึ่งอะถือของมาให้ โอ้นี่ไง
มึงทำเอง
ขอบคุณนะ
ซื้อมาถุงละยี่สิบ
ที่ถือของมาให้ฉัน
เอาทำไมต้องมาทุกวัน ปลาลงปลาร้ามันก็มี
อันนี้ก็ด้วย อุ้ย โห มีอีกไหมไม่รู้อ่ะแต่รู้แค่ว่ามีเยอะมาก นี่ไงน้องแมว เฮ้ยมันขู่ใส่ด้วย
ไปนู่นของนั่นนู่น
อยู่ในบ้านแล้วใช่ไหม อันนี้ส่วนมากเป็นชุดนางเงือกหมดเลยนะเนี่ย
อ่าเร็วนอนลูกนอนนอน
อันนี้ก็นางเงือกอันนี้ก็นางเงือก โอ้ยเนาะ โอ้มีแค่นี้เหรอเนี่ยเฟี้ยวเลย
ตังไง ถึงดัง ตามว่าลูกผมมันจะดำมันจะขาวมันดำ กินแต่น้ำส้มดอกอัญชัน
เดี๋ยวเราไปซื้อชุดใหม่กันก่อนนะทุกคนไปไปดูกันเลยแล้วก็มาแล้วนะ
เนี่ย
นี่ก็คือเมืองของเราเอง
ไป
เราไปดูที่บ้านน้องแมวกันเลย
โอ้ย
นี่นะทุกคนอันนี้อาจจะเสียงดังไปหน่อย
น่ะน่ะ
อันนี้เราปิดเน็ตแล้วเราไม่แน่ใจ
มาไปไปไป
เราปิดเน็ต
ไอ้จิ๊กมึงจะกินทำไม
เราปิดเน็ตแล้วเราไม่แน่ใจว่ามันจะมีโฆษณาอีกไหม
เดินดีๆเดินดีๆกันไปไป
มีน้องแมวน่ารักจังเลย เต้นด้วย
ไปนอนอีห่านี่ เอากระดาษไหมจะได้
อยากได้น้องแมวอ่ะ
เออ
เอาแมวใครเอาแมวไปหมดเลย
ไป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 ที่ไม่หมดแล้วจะได้นอนหลับได้นอนรำคาญ
เอานี่ไงแมว
เออ
แมว
จะหลับจะนอน
พาแมวขึ้นไปด้วย
เขาหลับเขานอนแล้วน่ะ
ไปน้องแมว โอ้โฆษณา
เที่ยว
คนจากโฆษณามาแล้วอู้ดูนานมาก
มึงดูใส่แพมเพิร์สให้มันไปสิ
ยังไง น้องแมว น่ารักมาก เอ้เรานึกว่า อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้าก่อนนะทุกคน เราเห็นแล้วทุกคน
ตอนนี้ไปโรงเรียนนะ
เราจะไปดูร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้าอยู่ไหนอ่ะ ในวันฮาโลวีน
นะ
หาร้านเสื้อผ้าไม่เจอ เฮ้ยร้านเสื้อผ้าอยู่ไหนวะ ไว้กดผิดทุกคนแล้วกดผิด นั่นร้านอะไรอ่ะที่เราเข้ามาเนี่ย อุ้ย มาลีแต่โผนี่ อันนี้น่าจะเป็นห้างอะเนาะ อุ้ยมีเสื้อผ้าด้วย แต่ส่วนมากมันมีมันไม่มีแบบมีไม่มีบ้างอะ อันนี้ชั้นม้าใช่ไหม ไม่ใช่เสื้อผ้ากันชั้นสาม หวังว่าจะไม่ใช่โฆษณาอีกแล้วนะ โอ้ไม่เจอดูเย่เย่เย่เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันมีด้วยเหรอ นี่มีตุ๊กตา มาพอดีอันนี้เอ้ยอันนี้น่ารักเอาไปเอาไปเอาไป อุ้ยส้วมสีแรมโบเขาไปหาจากไหน
นะ
เฮ้ย
เอาลุกขึ้นมา
นี่อะไร
เดี๋ยวแม่เช็ดพริกก่อนไปนอนนอนไปไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ เอ้ยสนุกดีนะ
ไปเรียนกินก่อนไปนอน ขาดติดตาล
ไม่เห็นมีชื่อสวยๆเราไปดูอันต่อไปกันเลย แต่เราไปดูร้านอื่นนะ ไปจะลองไปดูที่บ้านต้นไม้ว่าจะมีบ้านอันไหนหรือเปล่า อาจจะมีเสื้อผ้าให้หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน โอ้โห
ไม่
โอ้ทัศนทัศนศึกษา โอ้มีแมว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  ก็เคยเป็นเหมือนเราไหม เจออะไรสวยๆนี่เหมาเข้าบ้านตัวเองหมดเลย แล้วก็ทิ้งเออก็เคยเป็นเหมือนเราไหมเวลาเล่นเกม สไปเดอร์แมน ในนี้มีเสียงดังมาก เราลองไปในถ้ำกัน โอ้โห อันนี้อะไร
ครับไป
ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ คนขอตัวแค่นี้นะบายทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย